สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
ภูเก็
ภูเก็
ต
ต
ภูเก็ตเจ็ดย่านน้ำ
โอ้
ภูเก็ตเจ็ดย่านน้ำ
โอ้โอ้
ภูเก็ตเจ็ดย่านน้ำโปรโปรโปร
โอ้โอ้ โอ้
เรามาภูเก็ตกันครับ มาเที่ยวเล่นกันเที่ยวเล่น
ใช่เที่ยวเล่น
เที่ยวเล่น
เออ
เจ็ดย่านน้ำ
สองวันครึ่ง
สองวันครึ่ง
เออ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหาร
ใช่
Tree Monkey
Three Monkey ลิงสามตัว
ใช่ อะไรนะ
หกดิอย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียนขำ
เออ เนี่ยตัวที่สาม
ไม่ลิงที่นี่เขามีลิงปิด
ปิดตา
แล้วก็ลิงปิดนี่แล้วก็ปิด
ปิดหู
เฮ้ยมันต้องมีปิดหมูอะไรวะเออปิดปาก
เอ้ยซ้ำปิดปาก เอ อ
ปิดหมวกอ่ะ จะมีปิดอะไรมั่งไปดูพร้อมกันเดียวดีกว่า
อ่า
ไป พร้อมกันเลยเหรอพร้อมกันเลยดีกว่า
ก็กันเลย
ใครจะไปก็ไปเหอะกูไปละ
ไปไปไป พี่ชะมด
เชียร์เชียร์
ชนครับชนครับ
เชียร์ หมดแก้ว
เอางั้นเลย เป็นหนึ่งนะร้อน
เออร้อนมากอ่ะ
อืม
อืมอร่อยนะ
มันก็มีความ fruity หน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เข้มไม่มันไม่มีความขมของกาแฟเลย
อืมหอมอ่ะ ไม่เข้มมาก
เป็นกาแฟอะไรนะโทษทีโคบู
โคบู
วู้
อืม
ต้องอินเสิร์ตแล้วจุดนี้
กินแล้วนะครับ ผมสะใจดีว่ะ สะใจเข้มสะใจ
สิบสองชั่วโมงที่ผ่านมา
เฮ้ยเข้มเข้ม
เร็วหรือว่าช้าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะไม่เกินสี่ถึงหก
เข้มเข้ม
เอออันนี้เข้มมากอ่ะ
มันจะเข้มแบบ
เข้มมากคือมันจะแบบแตกต่างกับเมื่อกี้เลยเนาะ แบบสิ้นเชิงอันนั้นก็จะแบบเหมาะกับคนที่ชอบความ fruity อ่อนๆอันนี้ก็จะแบบว่าเข้มๆดุ
อืม
สดชื่นเนาะ
ดุ
ดูดูใจ
ดุดุ
อยู่ที่สกายวอล์กสกายวอล์กครับ
เดินจนเหนื่อยแล้วหรือว่า อะไร
เดินขึ้นมาก็เหนื่อย
<chuckles> แต่นี่ก็คือเพิ่งเริ่มนะ
เออ ก็เดี๋ยวเจกับมินก็จะเดินสกายวอล์กกันแค่สองคน
เพราะว่าอีกสองคน
อีกสองคนเขาไปเล่น zipline ซึ่งเราไม่เล่นกันเพราะว่าเรา
อืม
อุปกรณ์เยอะนี่โห
ใช่ ไม่คือเราอ่ะจะต้องคอยดูให้เพื่อนไง safety เพื่อนด้วยไง
อืม ถูกต้องครับก็เลย
ใช่ <chuckles> อันนี้ขนาดยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
ขับไปขับไปเอง
โอเค
นี่ไงสกายวอล์กมองลงไปข้างล่างแล้ว
ไป
<laughs>
เอาจริงก็เริ่มสูงนะคะทุกคน
เธอดูนู่นสิ
Oh my god.
อย่าร้องไห้นะ
Oh my god.
ก็คืออย่าร้องไห้นะ อ๋อเขากลัว ทำไมอ่ะ
Oh my god. เดินท่านี้เลยได้ไหมอะ อีโฟมไปก่อนเชื่อกู
โอ้โหไป
ไปไหม
ไปดิ
ไป
ไปมองข้างบนสูงๆไว้
ไปดิ เออจริง ต้องมีต้นไม้
ตามมาดิตามมา
ใครมีปัญหา
มาเร็วตามมาดิตามมา
เวรมณี
ตามมาดิตามมา
เวรมณี
แกงหนึ่งเด้อ
ตามมาดิตามมา
เวรมณี
เวลามัน
ได้ไหม
ชิล
มองไปข้างล่าง
ไม่
<laughs> กำลังเดินไปอยู่กำลังเดินไปอยู่
จริงแล้วมันเอียง
แอป ตรงนี้มัน ไปไม่ได้อันตรายจัดๆเลยครับ <laughs> ต้องหาวิธีเดินข้ามก่อน ลงมาเร็ว ลงมาลงมา เออก็คงงั้น ถึงแล้วถึงยัง
ถึงแล้วก็ได้
ถึงแล้วก็ได้
<laughs>
<laughs> บอกว่าตอนนี้ หกโมงเย็นกว่าๆแล้ว สรุปคือเราจะไม่เดินไปตรงนู้นแล้วใช่ป่ะ
คือเขาบอกว่ามันเป็นจุดที่สวยกว่าตรงนี้ แต่ว่าดูจากเวลาแล้วเนี่ย เราน่าจะเดินกลับไม่ทัน <laughs>
ใช่ หยุดก่อนอานนท์เราจะอยู่แค่แค่ตรงนี้พอ เพราะว่าทางที่เรามานะครับดู นั่นแหละเราก็ปีนเป็นเลียงผาตามมาขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะครับ ไหนๆก็มาถึงแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ไปได้เวลากลับแล้วครับเพราะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ
แสงหมดแล้วถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ บินโดรนแล้วโอ้โหผมเป็นเบจิต้าเลยกู <laughs> เฮ้ยแต่ข้างหลังสวยมากอ่ะ
ข้างหลังสวยมากทุกคน
โอ้ยแต่ผมไม่ไหวจริง นะ
ที่นี่ก็คือที่ร้าน Sexy Naughty Bitch Me
นี่ สินี่นูรีนูรี
Naughty Nuri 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 Naughty
นูรีสนอ รีนอรีนู รีสนอรีนู รีสนอรีนู รีส
ลา
Nuri Naughty
นอรีนูรี
ติโนริมีอะไรเป็น
Nuri
signature ครับ
ซี่โครง
นี่เลยครับ ซี่โครงหมูเป็นแบบซี่โครงหมูสไตล์บาหลีใช่ไหม
จริง
ที่เขาบอกใช่ไหม
<laughs>
original บาหล
Original บาหลี
อ๋อ อันนี้ อันีนี้ซื้อซื้อบอกมา
ใช่แม่สื่อบอก
ใช่
มันเลิศยังไง
จริง
ก็คือมันเป็น original ที่มาจากบาหลี
มันนุ่มแม่แก มันนุ่มพอเคี้ยวไปแล้วแบบ
ฟังอ่ะ หายไปเลย
อ่ะ
กลืนไปเลย
ชิมก่อนดีกว่า
จริง
ก่อนอื่นชิมเลยดีกว่า
ปกติเรากินที่บ้านกันงี้
สมมติว่าเออเออเออใช่
อันนี้คือธรรมชาตินะ
อืมอืม
มะนาวปิดด้วย
มันเอาไป
ปากฉ่ำมาก
ปกตินะอันนี้ปกตินะ
ปกติ
ไม่มีกล้องไม่มีกล้องกันเองกันเอง
เฮ้ยแกถ่ายอยู่หรือเปล่า ไม่ถ่ายเนาะ
ไม่ไม่ไม่เลยไม่มีกล้องเลยกันเอง
อืมค่ะอ๋อช่วยด้วย มันแดกเนื้ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอร่อยเหรอ
ยังไงไหนเรา
เฮ้ยเป็นอะไร
มันยังไง มันยังไงเพื่อนมันยังไง
มันยังไง
มายังไงไหนเล่า
มึงโอเคเปล่า
มันยังไง
สี่รอดครับสี่รอด
หวานกรุบอะแล้วเนื้อนิ่มละลายในปากกลืนได้เลยกลืนซี่โครงได้เลย
อืม เป็นคอนเซ็ปต์ชีเอ๋อนะเว้ย
เออจริงมันต้องท่ายากเลยเพื่อน
เออไม่ได้เอาหัว
มันต้องเป็นถ่ายรูปที่สระน้ำไม่ใช่เหรอ
เอาหัวลงไปเลยเอาแบบแค่หัวเออเออ
มันจะตายปะ ตาเหลือกก็ไม่ได้
ยกขาด้วยยกขา มองกล้องนะจิกจิกอีกจิก
ตาเหลือก
ต้อนรับเข้าสู่วันที่สอง
ตอนนี้ไปกำลังจะมุ่งหน้าไป
อ้าวฉันเหรอ
ไปใส่เพลงเขาแล้วกันนะ
อยู่คนเดียวปะ
อะไรไปไหนนะ
อ้าวฉลองไง
อาหารฉลองเหรอ
ฉลองดิ
เอาฉันเลย
ท่าฉลองก็จะเป็นท่าเรือที่เราจะไปลงเรือชม sunset กันในวันนี้นั่นเอง ก็จะมีร้านอาหารที่ชื่อว่า ร้านกันเองแซ่บมาก
หนึ่ง
กินมาแล้ว
หมายถึงว่าอาหารกินอาหารมาแล้ว
สองออกไหน
ใช่
ออกอันไหนออกไหน
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ท่าเรือฉลองแล้ว
เย้
นะ
คือเรือเต็มมาก เยอะมาก
ใช่เรือเยอะมากนะมาขึ้นเป็นอะไรเซเว่นมารีน
ใช่
เรือเซเว่นมารีนเป็นเรือยอชต์นะครับล่องเรือกันที่ไหนนะเมื่อกี้เขาบอกลืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาอีกรอบ
เดี๋ยวเราจะไปหลายที่เลยน่าจะสามที่ได้
อ่า
ที่แน่ๆเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกด้วย
ว้าว
แล้วก็เราจะไปถ่ายรูปใกล้ๆกับเกาะอะไรนะ
แหลมกระทิง
แหลมกระทิงที่เราขึ้นไป
<laughs> เมื่อวาน
วันนั้น
อ่าโอเค
แต่วันนี้เราจะถ่ายได้ทั้งเกาะเลย
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นเรือก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งเรือล่องเรือใช้คำว่าอะไรดี
ไป
ร่องเรือ
ล่องเรือ ล่องเรือไปที่
ไปแหลมพรหมเทพครับ
แหลมพรหมเทพโอเคครับ ที่แหลมพรหมเทพเป็นแหลมที่พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกเป็นที่สุดท้ายของของประเทศไทยเออจะบอกของกรุงเทพเฉยช่วงนี้ก็ถ่ายรูปเล่นกันไปก่อนแล้วกันถ่ายรูปเล่นถ่าย story ไป นะ
You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memory.
ข้างหน้าจะถึงหาดอะไรนะฮะ
นายหาร
หาดในหาน
นายหารนายหารครับนายหาร
ในคูณไม่ได้เหรอ
โอ้ มันเล่นมุกว่านายคูณอ่ะ
เอาสู้ๆนะ
อันนี้ก็คือเมื่อวานที่เราไปยืนตรงนั้นด้วยใช่ไหม
เมื่อวานที่เราไปยืน
แต่คือแม่เดิน
ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวขอซูมก่อนนี่ ข้างหลังคือ
ลิงค่ะ
ลิง
ใช่ เมื่อวานไปกินกาแฟที่แบบว่า Three Monkey มา ก็เลยมา One Monkey อยู่นี่ ติด
อ๋อ
เอ้ยได้ยินนะเว้ย
มาด้วย
แต่ว่าเจไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่า ไม่ได้เตรียมเสื้อมาเออแล้วก็เดี๋ยวบินโดรนเก็บภาพเพื่อนดีกว่า
Cause we will still be high when the lights out. Cause we will still be high when the lights out.
เรามาดูกันนะคะว่าวันเนี้ย ไอทางที่เราไปเดินกันเมื่อวานอะ มันแบบระยะทางอะที่เราแบบยังไปไม่ถึงมันเหลือเยอะแค่ไหนแล้วก็ตรงจุดที่เขาถ่ายรูปกันอะมันสวยมากหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู ไอที่เราทุลักทุเลเนาะแม่เนาะดู นั่นไงแม่เห็นคนไหม เสื้อดำที่กำลังเดิน
นี่คือระยะทาง ไปถึงแหลมกระทิงนะครับ ต้องเดินเลาะหินอย่างเงี้ยแหละ เมื่อวานที่เรามากัน โอ้โห
เฮ้ย ผีก็ calling ว่ะ
เอางี้
ออกมาที่สนามบิน เป็นไงบ้างครับสำหรับสองวันกว่าๆที่ผ่านมา
หมุนมากค่ะ
มาถึง
ไม่บอกแล้วกัน
<laughs>
หัวละหัวหัวหมุน
นก
หัวหมุนอ๋อ
หัวหมุนมาก
ชอบเรือชอบเรือ
เรือยอชต์เคยขึ้นยัง
เคยขึ้นแล้วแต่แบบว่าไม่เคยรู้สึกว่าเป็น
อ๋อ
private ขนาดนี้
ใช
จริง
่
private จุกๆ แล้วก็แบบ Seven Marine เขาดูแลดีมาก น่ารักมาก
อ่า แล้วแหลมกระทิงเป็นไงบ้างครับ
หลับหลับนี่
ชอบ
หลับเลยหลับนี่เลย
หลับ หลับนี่ใครอะ
แหลมกระทิงก็คือเหมาะ
เออ
ใครไหวไปก่อน
ใครไปไปก่อน
เดี๋ยวรออยู่หน้าหน้าทางเข้า
เออ แต่รูปก็สวยอยู่นะ ที่ออก่มา
ใช สวยมาก
แต่ว่าถ้าใครไปก็แนะนำใส่รองเท้าอะเตรียมพร้อมมาแบบโอเคอะ
อืม
เพราะอย่างโฟมใส่รองเท้าที่มันดูแบบว่ารัดส้นหน่อยโอเคป่ะไม่โดนหินใช่ไหม
โอเคโอเค เดินสบายมาก
อ่า
แต่ว่าหลับ
ทีมใส่กระโปรงเป็นไง
ก็ชิลๆนะคะ ได้รูปสวยแล้วก็เดินง่ายมากรองเท้าแตะด้วย
อืม
แต่พอคนใส่กระโปรงถ่ายรูปมาแล้วมันพิ้วๆเนาะเพราะลมมันแบบแรงเออเธอรู้สึกไงบ้างไปภูเก็ตรอบนี้แบบเรือยอชท์ที่แบบว่าเคยขึ้นแล้วแต่ว่าไม่เหมือนเดิม
ได้ ดูหน้าก่อน หน้าแดงมาก
ใช่ก็ดีนะ ดู private แล้วก็ได้ถ่ายรูปแบบจุใจ แล้วก็อะไรแหลมกระทิง
ใช่แล้วก็ทิ้งเป็นไงบ้าง
ก็โอเค ถ้าให้ดีก็ต้องใส่ผ้าใบ อุ้ยพูดเหมือนกันเลย
เออโชว์หลังดีกว่าหลังแดง
ถ้าให้ดีก็ต้องใส่
จริงอุ้ย
อันนี้เล่นน้ำสระ
แดงมากเอาจริง
เห็นปะ
เห็นในนี้คือแบบแดงมากเลยอะ
ไม่ได้ลงน้ำทะเลกับเขา
น่าจะแดงเพราะว่าที่สระเรือยอชต์ก็จะ แดงๆหน่อย เพราะว่ามันจะไม่รู้สึกถึงความร้อนเท่าไหร่ เพราะลมมันโกรกหน้าตลอด ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
ชวนชวนคนมาใต้หน่อย
เชิญชวนเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง
ชวนคนมาใต้นี้
มาเที่ยวที่ภูเก็ต
ได้
ใช่นี้
ภูเก็ตไม่ลาบ
ภูเก็ตนี้ดีงาม
ภูเก็ต อร่อยจังหู้
ร้อยร้อยนัด
รอยนัด สวัสดีภูเก็ต
<laughs> ต้องพูดด้วยเหรอ
อะไรวะ
ร้อยนัด
ร้อยนัด
ร้อยนัด บายสวัสดี สวัสดีครับภูเก็ตอ่า
เออ
อ่าแล้วยังมีสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งครับ
คือเราจะนอนสบายไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้บัวสีป่าตองจริงที่พักดีราคาไม่แพง
สระว่ายน้ำ
เฮ้ยข้าชอบมากนะที่เนี่ย
เออจริงมีห้อง pool access ด้วยอันนั้นคือแบบ
จริง
love
เลิศ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย มาเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ <laughs> โอ้โห
แลบลิ้นเป็นไงดาว TikTok ต้องแลบลิ้นเออเป็นไง
เอ้ยกล้องโฟกัสไม่ทันครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
มีคนถามมาตลอดเวลา
หืม
นู่นเพื่อนเรียก
ฮะ
อ่าเป็นไง
อะไรนะ โอเคปะ ได้ปะ
ได้อยู่
แค่อยู่ก็จบ
ไม่ได
ไม่ได้
้